สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ ก็มาส่งมอบรถโคตรสวยนะ บอกได้คำเดียวเลยคันนี้โคตรสวยจริง ๆ นะครับนี่ดูเอาเบิ่งเอาได้อนี่ลูกค้าแฟนเพจนะครับ เดินทางมาจบเงินสดให้เราอีกเช่นเคยนะคันที่ลูกค้ามารับตัววันนี้ก็คือ Toyota Hilux Revo ตัว Prerunner แต่ง Rocco นะคันนี้แต่ง Rocco เลย เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ สี่ ประตูยกสูงโรงงานนะ เดินทางมาจากบุรีรัมย์นี่นะครับ จ่ายเงินสดเรียบร้อยไป โซกหมาโซกหมาเด้อไปแล้วเด้อ Rocco คันงามนะครับคุณแม่ป้านงามอีหลีคันนี้นะครับ เปิดอาดลาดดากแมบแมบไปอีกแล้วนี่มุ่งหน้าสู่เมืองบุรีรัมย์เรียบร้อยนะครับนั่นนะเรตติ้งแรงมากคันนี้บอกเลย <laughs> เรตติ้งโคตรแรงนะครับ รับสายโทรศัพท์แทบไม่นะอ่ะนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เราซื้อขายกันแบบนี้จริงๆนะ ลูกค้าของเราเดินทางมาจากทุกจังหวัดทุกสารทิศเลยนะมาซื้อรถกับเราที่ขอนแก่นนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดี ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ